จากค่านิยมไทยสมัยก่อนที่นิยมมีลูกมาก โดยเฉลี่ย 6-8 คนต่อครอบครัว ทำให้เกิดปัญหาความยากจน พ่อแม่มีภาระมากในการดูแลบุตร รัฐบาลจึงมีนโยบายวางแผนครอบครัว เพื่อลดอัตราการเกิดของประชากรลง และประสบความสำเร็จในการคุมกำเนิด นับตั้งแต่พ.ศ. 2513 จนถึงปัจจุบันทำให้อัตราการเกิดลดลงเป็นอย่างมาก ประกอบกับความก้าวหน้าทางการแพทย์ และระบบสาธารณสุข ทำให้คนไทยมีอายุยืนยาวมากขึ้น เฉลี่ย 77 ปี ภายใต้ความสำเร็จดังกล่าว ทำให้โครงสร้างประชากรไทยเปลี่ยนแปลงไปมาก จากเดิมเมื่อ 65 ปีที่แล้ว คือในปีพ.ศ. 2493 โครงสร้างประชากรเป็นรูปคล้ายเจดีย์ที่มียอดแหลม หมายถึงมีผู้สูงอายุจำนวนน้อย และมีฐานที่กว้างคือเด็กเกิดใหม่จำนวนมากกว่าประชากรทุกช่วงวัย ปัจจุบันรูปทรงเจดีย์ประชากรได้เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นรูปหัวคทา ส่วนฐานของเจดีย์จะมีสัดส่วนที่เล็กลง ในขณะที่ส่วนกลางและส่วนปลายสุดเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น หากแนวโน้มยังคงเป็นอยู่เช่นนี้ ในอนาคตก็จะมีจำนวนผู้สูงอายุมากกว่าเยาวชนและเด็ก และที่น่าสังเกตผู้สูงอายุเป็นหญิงมากกว่าชาย ทั้งหมดนี้แสดงว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วและรุนแรง แต่เดิมครอบครัวไทยมีลูกเฉลี่ย 5 คน แต่ปัจจุบันครอบครัวมีลูกลดลงเหลือน้อยกว่า 2 คน นั่นหมายความว่าในอนาคตกลุ่มคนวัยทำงานจะมีจำนวนน้อยลง และต้องมีความรับผิดชอบในการดูแลผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันกลุ่มวัยทำงาน 5 คน ดูแลผู้สูงอายุ 1 คน และเด็กต่ำกว่า 2 คน ในอนาคตอันใกล้ที่จะมาถึง กลุ่มคนวัยทำงาน 2 คน จะต้องดูแลผู้สูงอายุ 1 คน และเด็กอีก 1 คน เมื่อเจาะลงไปในระดับครอบครัวพบว่า ครอบครัวที่พร้อมกลับไม่มีลูก หรือมีลูกเพียงคนเดียว ในขณะที่พ่อแม่วัยใสที่ยังไม่พร้อม กลับมีลูกเร็วและมีลูกมาก น่าเป็นห่วงว่าคุณภาพของกลุ่มคนวัยทำงานในอนาคตจะตกต่ำหากไม่มีการแก้ไข ประเทศไทยจะเกิดวิกฤตทางการคลัง ภาษีอากรและระดับการออมจะลดลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก หากพิจารณาระบบสวัสดิการเพื่อรองรับกลุ่มคนทำงานในปัจจุบัน 37 ล้านคน พบว่าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ 2 ล้านคน มีระบบสวัสดิการ คนทำงานในภาคเอกชนและมีระบบประกันสังคมรองรับ 9 ล้านคน ขณะที่อีก 26 ล้านคนเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการใดๆรองรับ หากเทียบกับต่างประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยไปแล้ว มีระยะเวลาในการปรับตัวเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่สังคมสูงวัย อย่างเช่น ประเทศฝรั่งเศสใช้เวลา 115 ปี สหรัฐอเมริกา 69 ปี ประเทศญี่ปุ่น 26 ปี แต่ประเทศไทยมีเวลาเตรียมการน้อยกว่า และโชคร้ายที่เข้าสู่สังคมสูงวัย โดยที่มีผู้ยากจนในจำนวนที่มากกว่า ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้าน เช่น พม่า ลาว กัมพูชา ที่ประเทศของเราพึ่งพิงแรงงาน พบว่าประเทศเหล่านี้กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย ไล่ตามประเทศไทยในเวลาอันใกล้มาเช่นกัน อนาคตปัญหาขาดแคลนแรงงานจะเป็นปัญหาสำคัญที่เราหวังพึ่งแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้อีกต่อไป เมื่อพิจารณาในแง่คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ก็พบว่ามีเพียง 5% เท่านั้นที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว นอกนั้นล้วนมีโรคประจำตัวทั้งสิ้น ที่น่าสนใจประการหนึ่ง เราพบว่าผู้สูงอายุมักจะประสบอุบัติเหตุภายในบ้านและสถานที่ที่ผู้สูงอายุไปทำกิจกรรมบ่อยๆ คนส่วนมากมักจะคิดว่าอุบัติเหตุเกิดจากสภาพร่างกายของผู้สูงอายุที่มีแขนขาอ่อนแรง สายตาฝ้าฟาง แต่ได้ปรากฏข้อเท็จจริงว่า 75% ของผู้สูงอายุที่ประสบเหตุเกิดจากสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย ไม่เหมาะสม เช่น ทางเดินขรุขระมีสิ่งกีดขวาง ไม่มีราวจับในห้องน้ำ บันไดสูงชันและลื่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การปรับสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย จะมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าหลายเท่า เมื่อเทียบกับการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุที่หกล้มหรือพิการ นอกจากนี้พบว่ายังมีผู้สูงอายุจำนวนมาก ที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวตามลำพัง ไม่มีผู้ดูแล แม้ผู้สูงอายุที่มีลูก แต่ลูกต้องไปทำงานต่างถิ่น ยังฝากหลานไว้ให้เลี้ยงดู เด็กที่เติบโตอาจจะขาดการเลี้ยงดูที่สมสมัย และอาจเกิดปัญหาซ้ำเติม เช่น ปัญหายาเสพติด อุบัติเหตุ การตั้งท้องที่ไม่พร้อม ถึงเวลาหรือยังที่สังคมไทยต้องหันมามองผู้สูงอายุว่าไม่ใช่ภาระ แต่คือคลังปัญญาและประสบการณ์เป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมดูแลตนเองและผู้อื่น จะต้องส่งเสริมและมีมาตรการบังคับให้คนวัยทำงานมีการออมในวันนี้ เพื่อเป็นหลักประกันของตัวเขาเองในยามชราภาพอย่างไร ประเทศไทย ควรพิจารณาขยายอายุการเกษียณในภาครัฐและภาคเอกชนหรือไม่ เราจะต้องส่งเสริมกระจายธุรกิจและอุตสาหกรรมไปในท้องถิ่น เพื่อให้คนไม่ต้องย้ายถิ่นฐานและอยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้นหรือไม่ สังคมไทยควรจะวางแผนชีวิตและออกแบบครอบครัวแบบใหม่ที่จะส่งเสริมครอบครัวที่พร้อมให้มีลูกเพิ่มขึ้นหรือไม่ และป้องกันพ่อแม่วัยใสที่ท้องโดยไม่พร้อมได้อย่างไร เราจะรับมือกับสังคมสูงวัยที่ขณะนี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย เพื่อจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการลงทุนเพื่อปรับสภาพแวดล้อมสนับสนุนธุรกิจเครื่องมือเครื่องใช้ของผู้สูงอายุ ส่งเสริมและพัฒนามาตรฐานอาชีพผู้อภิบาลดูแลผู้สูงอายุอย่างไร สภาพแวดล้อมของบ้านสถานที่ราชการและระบบขนส่งควรจะต้องปรับให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กอย่างไร การรวมตัวของผู้สูงอายุ ในลักษณะชมรมผู้สูงอายุ เพื่อสร้างกิจกรรมร่วมกับวัดโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะเกิดขึ้นในชุมชนหรือไม่ สื่อควรกระตุ้นให้สังคมได้รู้ว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วและควรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้ทุกคนเตรียมความพร้อมก่อนเป็นผู้สูงอายุหรือไม่ สังคมสูงวัยของประเทศไทยเกิดแล้ว และปัญหาจะทวีความรุนแรงหากคนไทยไม่เตรียมปฏิรูประบบรองรับสังคมสูงวัย